ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ มวยปล้ำดูถูกสติปัญญา on YouTube นะครับ ก็ วันนี้ก็ มีเรื่องมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเช่นเคยนะครับ ก็หายไปสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าป่วยนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็คิดว่าดีขึ้นแล้วนะครับ ก็ กลับมานะครับ เล่าเรื่องที่ก็ตั้งใจว่าจะทำไว้ตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแล้วแหละ แต่ว่าป่วยนะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงหนึ่งในกลุ่มที่ถือว่าเป็นตำนานของวงการมวยปล้ำนะ แต่ว่าคนอาจจะไม่ได้รู้จักกันเยอะนะครับ คือ ต้องเรียกว่าถ้าคุณเป็นแฟนมวยปล้ำ hardcore มวยปล้ำแฟนมวยปล้ำตัวจริงในยุค 90 คุณรู้จักกลุ่มนี้แน่นอน แต่ถ้าเป็นคน รุ่นหลังจากนั้น ก็อาจจะไม่ค่อยรู้จักนะครับ ผมกำลังพูดถึงกลุ่มที่มีชื่อว่า Job Squad นะครับ แค่ชื่อนี้ก็น่าสนใจแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าใครที่ทันดู Job Squad ไม่มีทางลืมกลุ่มนี้แน่ๆ นะครับ แต่ถ้าคุณไม่รู้จัก Job Squad ผมจะมาเล่าให้ฟังวันนี้ ว่า Job Squad เนี่ยเจ๋งยังไงนะครับ แต่ก่อนจะไปฟังนะครับ ใครที่กดเข้ามาก็ฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่องมวยปล้ำดูถูกสติปัญญาก็กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ จะมีสาระ มากมายในวงการมวยปล้ำ มาฝากเพื่อนๆทุกคนแน่นอนนะครับ ก็เอาละเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมเริ่มเล่านะครับ ที่จุดเริ่มต้นของกลุ่ม Job Squad กันก่อน คือจุดเริ่มต้นของกลุ่ม Job Squad เนี่ยครับ มันเริ่มต้นมาจากผู้ชายคนหนึ่งครับ ก็คือ al snow นะครับ แฟนมวยปล้ำยุค 90 ผมเชื่อว่ารู้จัก al snow เป็นอย่างดีนะครับ เป็นหนึ่งในนักมวยปล้ำที่มีชื่อเสียงในยุค Attitude ของ WWE นะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว al snow เนี่ยเขาอยู่กับ WWE มาตั้งแต่กลางยุค 90 นะครับ ตั้งแต่ยุค New Generation นะครับ แต่ว่าพูดกันตรงๆ เขาเป็นแค่ jobber นะครับ ซึ่ง ถ้าเราพูดถึง WWE ในกลางยุค 90 มันคือยุคที่ WWE เต็มไปด้วยสงครามการเมืองหลังฉากนะครับ ระหว่าง The Kliq นะครับ กลุ่มของชอน ไมเคิล ตระกูลฮาร์ตนะครับของเบรต ฮาร์ตและ Bone Street Krew ของ Undertaker นะครับ โดยเฉพาะ การสู้กันนะครับ ระหว่าง The Kliq นะครับกับ Bone Street Krew นะครับ ในรูปที่ผมเอาขึ้นตอนนี้นะครับ ข้างขวานะครับคือ The Kliq นะครับ กลุ่มของชอน ไมเคิลนะครับ ที่มี Triple H Kevin Nash Shawn Michaels Scott Hall แล้วก็ X-Pac นะครับ เป็นกลุ่มวายร้ายหลังฉากตัวจริงนะครับ ทำเรื่อง แย่ๆไว้เยอะมาก ผมใช้คำที่เบามากนะทำเรื่องแย่ๆนะ จริงๆ คือมันแย่กว่านั้นมากนะครับ ส่วนคู่ปรับของ The Kliq นะครับ ก็คือ Bone Street Crew นะครับ กลุ่มของ Undertaker นะครับ ที่มี rikishi D'Lo Brown Godfather แล้วก็อีกหลายๆคนนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ได้ดังมากนะครับ แต่ Bone Street Crew เป็นกลุ่มนักเลงตัวจริงนะครับ ที่ตั้งมาเพื่อคานอำนาจกับ The Kliq นะครับ ผมเล่าเพิ่มให้นิดนึงว่าในยุคที่ The Kliq เรืองอำนาจใน WWE Vince McMahon หงอกับ The Kliq มาก ต้านอะไร The Kliq ไม่ได้เลย พูดง่ายคือ Shawn Michaels จะขูดเลือดขูดเนื้อ Vince McMahon ยังไงก็ได้ ซึ่ง Undertaker เขายอมไม่ได้ครับนะครับ Undertaker เขาคนดีอะนะ แกก็ไปรวมเพื่อนตัวเองมาแล้วตั้งเป็น Bone Street Crew นะครับ มีแต่พวกนักมวยปล้ำตัวใหญ่ๆ นักเลงตัวจริงขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ มาเป็นกลุ่มที่คานอำนาจกับ The Kliq นะครับ ซึ่งการเมืองใน WWE ตอนนั้นมันก็ตึงมากหลังฉากนะครับ มีแต่กลุ่มมีแต่แก๊งเต็มไปหมด ยกเว้นพวก jobber ที่ไม่มีใครสนใจครับ al Snow ก็เลยคิดว่า เฮ้ย ทำไม jobber มันถึงไม่มีกลุ่มกับเขาบ้างวะ เราควรจะมีอะไรกับเขาบ้างหรือเปล่านะครับ al Snow ก็เลยไปรวมเพื่อนๆที่เป็น jobber นะครับ ในยุคประมาณปี 1995 กับ 1996 มารวมกันเป็นแก๊งครับ แล้วตั้งชื่อว่า Job Squad แต่ al Snow เนี่ยเขาให้สัมภาษณ์นะครับว่าไอ้ Job Squad เนี่ยไม่ใช่กลุ่มแบบ The Kliq หรือ Bone Street Crew นะ หรือว่าตระกูล Hart ที่จะไปงัดไปต่อรองอำนาจกับใครไม่ใช่ครับ แต่ว่าเป็นกลุ่มเหมือนกลุ่มของคนไม่มีกลุ่มอ่ะ กลุ่มของคนไม่มีเพื่อนอ่ะ ไหนๆเราก็ไม่มีเพื่อนไม่มีใครคบ งั้นเราก็มากองๆอยู่ด้วยกันแล้วกันพวก jobber แล้วก็ตั้งชื่อเป็น Job Squad นะครับ al Snow บอกว่าเขาเคยไปพูดขำๆกับคนอื่นว่าเนี่ยกลุ่มของเราเนี่ยจริงๆแล้วคือใหญ่ที่สุดใน WWE นะ เพราะว่าถ้าไม่มี Job Squad เนี่ยไอ้พวกนักมวยปล้ำดังๆก็ไม่มีใครให้กด เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกมึงต้องง้อกูนะ เพราะว่าพวกกูเนี่ยนอนให้มึง อะไรประมาณนี้ แต่ al Snow ก็บอกว่าตอนนั้น Job Squad มันก็เป็นแค่กลุ่มขำๆนะครับ ไม่มีอำนาจทางการเมืองหลังฉากของ WWE อะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ al Snow ก็โดน WWE ไล่ออกครับ ในปี 1996 เขาก็โอเคยอมรับนะครับ ก็ออกจาก WWE นะครับ ทีนี้ออกจาก WWE al Snow ก็ย้ายไปอยู่ ECW ของ Paul Heyman ครับ แต่คราวเนี้ยคือพอ al Snow เนี่ยแกต้องไปอยู่ ECW ซึ่งถ้าพูดกันตรงๆ ถึง ECW ตอนนั้นจะเป็นค่ายที่มีชื่อเสียงนะครับ แต่ค่ายมันก็จนครับ ไม่มีตังค์นะครับ คือนักมวยปล้ำต้องหาทางที่จะหาเงินด้วยตัวเองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น al Snow ก็เลยมาคิดว่า กูต้องทำอะไรก็ได้ที่ ECW ให้คนดูแม่งชอบกู กูจะได้มีตังค์นะครับ คือเพราะว่าแค่ค่าจ้างอย่างเดียว คือ ECW เขาจ่ายค่าจ้างถูกมากนะครับ นักมวยปล้ำต้องหาทางที่จะได้เงินวิธีอื่นนะครับ ซึ่งในยุค 90 เนี่ยวิธีที่ง่ายที่สุดคือการขายของครับ ขายเสื้อ ขายนู่นนี่นั่น al snow แกก็เลยไปเริ่มทำกิมมิคเพี้ยนๆ คือสมัยก่อนแกเป็นนักมวยปล้ำธรรมดานะ al snow แต่ว่าพอแกมาอยู่ ECW แกก็เลยสร้างกิมมิคเพี้ยนๆขึ้นมาเริ่มมาแล้วเขียนหน้าแล้วก็มีหัวประจำตัวแกที่แฟน WWE ยุคนั้นก็คงจะจำได้นะครับ ก็เริ่มมาจากที่ ECW นะครับ แต่ว่าแน่นอนว่า al snow บอกว่า เขายังอยากที่จะได้เงินมากกว่านั้นนะครับ เขาก็เลยคิดว่าแล้วกูจะทำยังไงดีวะ ให้กูขายได้นะครับ หรืออย่างน้อยให้เรามีเสื้อที่ขายได้นะครับ al snow เขาก็เลยไปคิดถึงเรื่องตอนที่เขาตั้ง Job Squad เนี่ยแหละ เขาเลยคิดว่าเอ้ยจริงๆไอ้ Job Squad นี่มันก็เท่นะ เราน่าจะเอามาทำอะไรหน่อยนะครับ al snow ก็เลยมาคิดว่าแต่เราจะทำยังไงดีวะให้ Job Squad มันขายได้ al snow เขาก็คิดง่ายๆเลยครับเขาก็เลยดูเลยว่าตอนนั้นเนี่ยในวงการมวยปล้ำอะไรดังที่สุดนะครับ ซึ่งคำตอบของ al snow ก็คือ NWO ครับเนื่องจากว่า al snow เนี่ยเขาไปอยู่ WCW เอ้ย ECW นะครับในช่วงปี 96 97 แล้วก็ถึงช่วงปี 98 ซึ่งเป็นยุคทองของ NWO นะครับเขาก็เลยคิดว่าเอองั้นกูไม่คิดมากแล้วกันถ้า NWO มันดังงั้นกูทำเสื้อเลียนแบบ NWO มาเลยนะครับเขาก็เลยไปทำเสื้อตัวนี้ออกมานะครับที่ทุกคนเห็นในภาพนะครับ Job Squad คุณจะเห็นเลยว่าไอ้โลโก้สี่เหลี่ยมคำว่า Job Squad เนี่ยมันก๊อปสี่เหลี่ยมของ NWO มานะครับ แล้วก็ NWO เขามีคำพูดติดปากว่า NWO for life นะครับ ไอ้ Job Squad ก็ไปทำเลย Job Squad 1 2 3 for life นะครับ คือกะล้อ NWO เต็มที่นะครับ แต่นั่นแหละครับ ถึงจะทำขำๆ ก็ไม่ได้ทำขำๆหรอกนะ ก็ทำกะว่าจะเอาตังค์แต่สรุปคือ ถึงมันจะดูฮาๆนะครับ สรุปคือแม่งดังมาก Job Squad นะครับ al snow บอกว่าเขาขายเสื้อได้ประมาณเท่าไหร่นะ ภายในเวลาประมาณ 4-5 เดือนมั้ง al snow เขาบอกเขาขายเสื้อได้ประมาณ 3,000 ตัว เขาบอกว่าเขารวยยิ่งกว่าตอนอยู่ WWE ซะอีก ตอนนั้น เพราะว่าเขารับเต็มๆคนเดียว ไม่ต้องไปแบ่งส่วนแบ่งให้ใครคือมันพลิกชีวิต al snow เลยครับ แค่เสื้อ Job Squad 1 2 3 4 Life ที่คุณเห็นในรูปนะครับเพิ่มเติมครับทุกวันนี้เสื้อ Job Squad เนี่ย รุ่นที่ทำตั้งแต่มวยปล้ำยุค ECW นะครับ ทุกวันนี้นี่ขายกันเป็นหมื่นนะครับ ขายกันเป็นหมื่นนะที่อเมริกานะ ของหายากมากๆนะครับ ทีนี้คุณอาจจะสงสัยว่าทำไม Job Squad มันดัง ทั้งๆที่มันก็ดูไม่มีอะไรเลย แค่ทำเสื้อ Job Squad เอาแบบง่ายๆเลยครับ มันคือการเอาคำศัพท์หลังฉากมาใช้บนหน้าฉากมวยปล้ำแทบจะเป็นครั้งแรกๆนะครับของวงการ ทุกวันนี้เราคุ้นเคยกันดีกับศัพท์ที่เราเรียกกับหลังฉาก เช่นคำว่า face heel job mid card jobber work shoot นู่นนี่นั่นต่างๆ แต่สมัยก่อนในยุค 90 เนี่ยแฟนมวยปล้ำส่วนใหญ่เขาไม่ได้รู้จักคำแบบนี้ครับ มันยังไม่มีโลกอินเทอร์เน็ต มันเป็นคำที่คนทำงานหลังฉากจริงๆ ถึงจะรู้กันนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่ามันจะมีพวกคนกลุ่มหนึ่งที่รู้นะครับ ก็คือพวกแฟนมวยปล้ำ hardcore เดนตายที่มันตามพวก Wrestling Observer เอาง่ายๆ เป็นพวกแบบ hardcore พวกตามวอนอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ศัพท์พวกนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าพวกนี้ก็รู้ว่าคำว่า job ก็หมายถึงการนอน ถูกต้องไหมครับ พออยู่ดีๆมันมีเสื้อว่า Job Squad ซึ่งแปลเป็นไทยง่ายๆว่าแก๊งคนชอบนอนนะครับ คนสร้างงานอะไรก็ได้นะครับถ้าแปลแบบดูดีหน่อยก็แก๊งคนสร้างงานนะครับ หรือว่า ถ้าแปลแบบหยาบๆเลยก็พวกชอบนอนนะครับ ออกมาขายอะไรเงี้ย โอ้โห แล้วคุณคิดดูว่าไปขายอยู่ที่ ECW ซึ่งเป็นแหล่งรวมตัวแฟนมวยปล้ำ hardcore ที่อเมริกา โอ้โห มันก็ดังเป็นพลุแตกสิครับ คือผมยอมรับนะว่าถ้าเกิดคุณเริ่มต้นแล้วคุณทำเสื้อแบบนี้มาขายที่ WWE หรือ wcw ตอนแรก ผมท้าเลย ไม่ดังนะครับ แต่คุณไปทำที่ ECW ที่มีแต่แฟน hardcore โอ้โห ชอบเลย ซื้อกันใหญ่นะครับ Al Snow ก็เลยกลายเป็นตัวท็อปของวงการขึ้นมาทันทีนะครับ คือไม่ถึงกับตัวท็อปขนาดนั้นหรอก แต่ใช้คำว่าเป็นดาวเด่นทันทีที่เป็นที่รู้จักสักทีของแฟนมวยปล้ำนะครับ ใช้คำว่าแฟนมวยปล้ำที่แบบ hardcore แล้วกัน ซึ่งความดังของ Job Squad เนี่ยมันก็ต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับ คือใครที่ไม่ใช่แฟนมวยปล้ำเปลือกๆอะแบบจริงจังกับมันหน่อย รู้จักแน่นอน Job Squad นะครับ แต่ว่า Job Squad เนี่ยไปดังขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าอยู่ดีวันหนึ่งนะครับ Road Dogg นะครับ ภาพมันอาจจะไม่ชัดนะ ผมหาได้ดีที่สุดแค่นี้นะครับ Road Dogg นะครับ หรือตอนนั้นเขาอยู่ WWE นะ Road Dogg เป็น New Age Outlaw นะ แท็กทีมกับ Billy Gunn คนข้างซ้ายในรูป ซึ่งชีวิตจริง Road Dogg เป็นเพื่อนกับ al snow อยู่ดีๆเอาเสื้อ Job Squad ไปใส่ ในปี 1998 นะครับ ช่วงกลางๆปี ไปใส่ออกทีวีเลย WWE กำลังดังอยู่ดีโรดด็อกใส่เสื้อ Job Squad แถมยังพูดถึง Job Squad บนเวทีอีก เอาทีนี้แฟน WWE แม่งก็รู้จักแหละ Job Squad เอาก็ไปตามหาซื้อเสื้อกันอีก Job Squad แม่งก็ดังกันเข้าไปใหญ่ นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าสุดท้ายเนี่ยพอ Job Squad ดังเข้ามากๆ WWE ก็ ต้องเรียก al snow เข้ามา เพื่อหวังจะเอา al snow เข้าค่ายนะครับ คือ WWE เนี่ยเขาก็บอกว่า เขาเนี่ยก็อยากได้กิมมิคประมาณ Job Squad อยู่แล้ว คือ WWE ในตอนนั้นเนี่ยวินนะครับก็อยากทำนักมวยปล้ำที่มันกากๆแต่ไม่อยากให้คนดูรู้สึกว่ามันกากนะครับซึ่งวินก็คิดว่า Job Squad เนี่ยเป็นไอเดียที่ดี เขาก็เลยไปเรียก al snow มาแล้วก็ให้ al snow มาคุย นะครับ โดยต่อรองว่า ถ้า al snow เนี่ยยอมเซ็นกับ WWE เนี่ยชื่อ Job Squad เนี่ยจะไม่เป็นของ al snow นะ จะต้องมาเป็นลิขสิทธิ์ของ WWE แต่แน่นอนว่า al snow ก็จะได้รายได้ส่วนแบ่ง นะครับสินค้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ได้รายได้เพิ่มขึ้นนะ จากค่าจ้างของ WWE ต่างๆนะครับ al snow เขาก็บอกนะครับว่าเขาก็เอา เพราะว่าเขาก็ยอมรับว่าอยู่ ECW เงินมันไม่แน่นอนนะครับ ก็มาเอาเงินดีกว่าพูดง่ายๆเขาก็พูดตรงๆว่าเขาเอาเงินดีกว่า ยอมมา WWE ชีวิตสบายไม่เป็นไร เขาก็บอกว่าเขาเชื่อว่ายังไง Job Squad มันก็ขายได้นะครับ สรุป ช่วงปลายปี 1998 นะครับ al snow ก็ย้ายกลับมาอยู่ WWE อีกรอบนะครับแล้วก็กลายเป็นกลุ่มนี้นะครับ Job Squad นะครับ ในรูปเนี่ยเป็น3สมาชิกคนแรกนะครับที่คุณเห็นนะครับก็มี al snow นะครับมี Bob Holly นะครับคนด้านซ้ายหรือ hardcore holly นั่นแหละแล้วก็คนขวานะครับ Too Cold Scorpio นะครับ ซึ่งบทบาทของ Job Squad ใน WWE ก็ตามชื่อเลยครับนอนอย่างเดียวนะครับ นอนตามชื่อเลย Job Squad นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ซึ่งในภายหลังเนี่ย Job Squad เนี่ย ก็จะได้สมาชิกคนอื่นมาเพิ่มอีกนะครับก็คือกิลเบิร์กนะครับกับบูมินี่นะครับ ก็คือ jobber ทั้งนั้นอ่ะนะครับ แม้ว่ากิลเบิร์กจะเป็นแชมป์ไลท์เฮฟวีเวทก็ตามแต่ว่าช่างมันเถอะครับมันไม่มีคุณค่าความหมายอะไรอยู่แล้วใน WWE นะ แต่ว่า Job Squad ก็เป็นที่รู้จักมากๆนะครับ แล้วก็เสื้อขายดีเหมือนเดิมนะครับ ใครก็ชอบ Job Squad ชื่อก็แค่ชื่อก็ถูกใจแล้วอะ แล้วก็ แน่นอนครับ ด้วยชื่อมันบอกแล้วว่าพวกนี้มันเป็นกลุ่มนักนอนอ่ะ มันไม่ต้องสนใจบทบาทเลยครับ มันแพ้อยู่แล้ว นะครับ แต่ก็น่าเสียดายครับ Job Squad เนี่ยมีอายุอยู่แค่ประมาณ 3-4 เดือนเท่านั้นนะครับ สุดท้ายก็แตกครับ โดยการให้บ๊อบฮอลลี่นะครับมาตีกับ al snow แล้วก็ ปิดฉาก Job Squad ไปนะครับ แต่ว่าแม้ว่า Job Squad จะปิดฉากไปแล้วเสื้อของ Job Squad ก็ยังขายดีอยู่อีกสักพักใหญ่ๆนะครับ คือมันเป็นหนึ่งในเสื้อที่ยอดฮิตมากๆนะครับ แล้วผมยอมรับตามตรงนะว่าผมก็อยากได้ แต่ว่าด้วยความที่ มันคือ Job Squad นะครับ มันคือกลุ่มของ Jobber ครับ ทำให้ พอเวลาผ่านไปคน รู้จัก Job Squad น้อยลงนะครับ คือผมเชื่อว่าเด็กรุ่นหลังคงไม่รู้จัก Job Squad แล้วแหละ ถ้าคุณไม่เคยดูมวยปล้ำยุค Attitude นะครับ มันก็เลยทำให้ไม่มีการทำเสื้อ Job Squad Retro ออกมาขายนะครับ ผมก็เสียดายหน่อย นะครับ ถ้าเอาทำออกมาขายเมื่อไหร่ผมซื้อแน่นอน มันเท่มากนะครับ แต่ว่า Job Squad เนี่ย ถึงจะไม่เป็นที่รู้จักของแฟนรุ่นหลังนะครับ แต่สำหรับคนที่ทันดู Job Squad คนอย่างผมและผมเชื่อว่าอีกหลายๆคน ไม่มีทางลืมกลุ่มนี้เลยครับ และจะจดจำกลุ่มนี้ไปอีก นานเท่านานนะครับ เพราะว่ามันคือจุดเริ่มต้นครับของกลุ่มแรกเลยที่ กลุ่มมวยปล้ำแรกเลยที่เดินออกมาบอกว่าพวกกูคือนักนอนอ่ะแล้วเราภูมิใจกับการเป็น นักนอนนะ Job Squad ภูมิใจกับการเป็นคนสร้างงาน ซึ่งทุกวันนี้เราเห็นแล้วมันมีกลุ่มคนสร้างงานเกิดขึ้นอีกมากมายในโลกมวยปล้ำนะครับ ซึ่งเป็นเสน่ห์ ที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับวงการมวยปล้ำนะครับ ก็นี่เป็นเรื่องราวของ Job Squad นะครับ ก็ หวังว่าเพื่อนๆจะรู้จักกลุ่มนี้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ หวังว่าจะได้เห็นภาพที่กว้างขึ้นของวงการมวยปล้ำด้วยนะครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องมวยปล้ำดูถูกสติปัญญาก็ อย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปว่า มีเรื่องราวนะครับ มวยปล้ำที่มีสาระมาฝากเพื่อนๆอีกแน่นอนนะครับ ก็ วันนี้ ฝากกันไว้เท่านี้ครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ก็ต้องลา เพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ